คำถามแรก ตัวไหนเป็นนิวคลีโอไฟล์หางของอิเล็กตรอนเริ่มจาก lone pair อิเล็กตรอนถูกไหมวิ่งมาดึงโปรตอนออกมาจับกับโปรตอนนี้ วิ่งมาเพื่ออะไร วิ่งมาเพื่อสร้างพันธะในอิเล็กตรอนนี้ไปสร้างพันธะกับไฮโดรเจนตัวเนี้ย pattern สุดท้ายเนาะก็คือ pattern รูปแบบที่ 3 นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้มันจะเป็นเหมือนปฏิกิริยา acid base นะครับ มันอาจจะยากนิดนึงเนาะแต่คือมันจะใช้เยอะมากในบทพวก elimination ปฏิกิริยา elimination พวกนี้เราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็นเบสทำไมถึงเรียกว่าเป็นเบส เพราะมันจะทำหน้าที่ไป abstract โปรตอน ใครจำอะไรตรงนี้ไม่ได้กลับไปดูใน EP ที่ 6 นะครับ กลับไปดู EP ที่ 6 นะอ่ะเด็กๆถ้าเบสตัวเนี้ยถ้ามันมาทำปฏิกิริยาในการ abstract โปรตอนคือดึงโปรตอนออกไปเนี่ย เราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็นเบส มันทำหน้าที่เป็นเบสนะครับ แล้วตัวนี้ถูกดึงโปรตอนออกไปอ่ะ เราจะเรียกตัวนี้ เราจะไม่เรียกมันว่าอิเล็กโทรไฟล์ละ เราจะเรียกมันว่าเป็นกรดแทน หางของอิเล็กตรอนเริ่มจาก lone pair อิเล็กตรอนถูกไหมวิ่งมาดึงโปรตอนออกมาจับกับโปรตอนนี้ วิ่งมาเพื่ออะไร วิ่งมาเพื่อสร้างพันธะในอิเล็กตรอนนี้ไปสร้างพันธะกับไฮโดรเจนตัวนี้ถูกไหมแล้วพันธะตรงนี้มันจะสลายออก โอเคไหมเอ่ย โอเคไหมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ข้อ 3A ข้อ 3A ทุกคนดูตัวอย่างข้อ 3A นะ อันนี้เป็นตัวอย่างใน text เลยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เขาจะใช้นิวคลีโอไฟล์เนี่ย เป็นพันธะคู่แทน เนี่ย เป็นพันธะคู่ เป็นจุด electron source เลยนะครับหนูก็กำหนดไปก่อนว่าตัวนี้เป็นนิวคลีโอไฟล์แต่ความจริงมันก็คือทำหน้าที่เป็นเบสนะครับ เป็นเบสตัวเนี้ยก็จะเป็นอิเล็กโทรไฟล์เนาะ แต่หนูจะต้องรู้ว่ามันก็จะทำหน้าที่เป็นกรดนะครับทีนี้เวลาหนูเขียนลูกศรทุกคนดูนะ หนูจะต้องหาเขียนเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอ๋อขอโทษลืม หนูอย่าลืม assign อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของเฮเทโรอะตอมเนาะ ก็ของคลอรีนนะครับ ก็ assign 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 เขียนแค่นี้ไว้ก่อนนะ เขียนแค่นี้ไว้ก่อนนะอ่ะเวลาเขียนลูกศรทุกคนดูนะให้เริ่มจากพันธะคู่ แล้ววิ่งมาจับโปรตอน โอเคไหม วิ่งมาจับโปรตอนเด็กๆวิ่งมาจับโปรตอน บางคนจะมองภาพนี้ไม่ออก ให้หนูคิดเสมือนว่า พันธะคู่ตรงนี้นะ ให้หนูคิดเสมือนว่าพันธะคู่ตรงนี้นะ มันเปิดออกมา มันเปิดออกมาเนี่ย เนี่ยมันเปิดออกมาเพื่อไปจับโปรตอนถูกไหมเปิดออกมาตรงเนี้ยเพื่อไปจับโปรตอนถูกไหม คาร์บอนตำแหน่งนี้ เด็กๆดูดีนะเดิมทีมันมีไฮโดรเจนตำแหน่งนี้นะ คาร์บอน3แขนตรงเนี้ยเลยติดประจุบวกไปคิด formal charge นะ เลยติดประจุบวก ถูกไหมเอ่ยตามทันไหมให้คิดเสมือนว่าแบบอันนี้เป็นพันธะคู่ถูกไหมมันก็จะเปิดออกมาเปิด bond ออกมาแบบนี้เปิด bond ออกมาแบบนี้ถูกไหมเอ่ยถูกไหม bond ที่เปิดออกมาตรงเนี้ยนะมันก็จะไปจับ โปรตอน เนี่ย ของ HCl ตรงเนี้ย โอเคไหมเอ่ยโอเคไหม มันยากนิดนึงอ่ะทีนี้กลับไปที่กลไกของเรานะกลับไปที่กลไกของเราตรงนี้นะอ่ะ ลูกศรตรงนี้หนูจะต้อง break bond ทำลายพันธะตรงนี้โดยการเขียน ลูกศรนะครับเอาอิเล็กตรอนจากพันธะวิ่งขึ้นไปที่คลอรีนอะตอมถูกไหม อิเล็กตรอนจากพันธะวิ่งขึ้นไปที่คลอรีนอะตอมคลอรีนตัวนี้เลยติดลบเป็นคลอไรด์แอนไอออนตัวนี้ก็ติดประจุบวกไป ถูกไหมเดี๋ยวมันจะเกิดนิวคลีโอไฟล์มา attack อะไรต่อซึ่งเดี๋ยวจะไปเรียน ในบทหน้าๆต่อไป นะครับทีนี้เสร็จแล้วนะครับลองทำตัวอย่าง 3B เนาะ ลองทีนี้เด็กๆมาดูเฉลยนะมาดูเฉลย 3B นะ อันเนี้ย หนูจะต้องแยกให้ออกว่าตัวไหนเป็นนิวคลีโอไฟล์อิเล็กโทรไฟล์หนูดูเลยตัวนี้นิวคลีโอไฟล์แน่นอนพันธะคู่ถูกไหมทีนี้หลายๆคนอะมองไม่ออก เพราะว่าหลายๆคนอะสมมติ assign คู่โดดเดี่ยวทั้งหมดของพวกเฮเทโรอะตอมแล้วอะ ตัวเนี้ยนะครับเราจะเรียกว่า acetic acid คำว่า acid มันก็คือกรดเนาะกรด ก็จะเป็นพวกอิเล็กโทรไฟล์ ถูกไหมอ่ะเวลาหนูเขียนลูกศรเด็กๆทำเหมือนเดิมเลย อิเล็กตรอนจากพันธะพายตัวเนี้ย วิ่งมา abstract โปรตอนตำแหน่งนี้ นะครับแล้วอิเล็กตรอนในพันธะตรงเนี้ย วิ่งขึ้นไปที่ออกซิเจนอะตอม ถูกไหมเอ่ยตรงเนี้ยมันจะสลายพันธะออกไปตรงนี้ฟังดีนะตรงนี้มันจะสลายพันธะออกไปแล้วพันธะคู่ที่อยู่ตรงเนี้ยมันเสมือนกับว่าเปิดพันธะออกมา เปิดพันธะเพื่อไปจับโปรตอนตำแหน่งนี้ โอเคไหมเอ่ย ตามทันไหมอะ ทันไหม เด็กๆพอเปิดออกมาปุ๊บคาร์บอนตำแหน่งเนี้ยมันเลยติดประจุบวก โอเคไหมเอ่ยทีนี้ข้อนี้อาจารย์จงใจไม่เขียน by product ของตัวนี้ที่เหลือ นะคะเพื่อจะให้พวกเราลองเขียนเอง อันนี้คือของเดิมนะ ทีนี้อิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะตรงนี้ มันวิ่งขึ้นมาที่ออกซิเจนอะตอมนะครับ เลยติดประจุ formal charge ติดลบตรงนี้ นะครับ ก็จะได้ดังที่แสดงนี้ ทีนี้ขออีกข้อหนึ่งเด็กๆข้อสุดท้ายนะ อาจารย์ให้พวกเราลองทำดูข้อ 3C ไม่ยาก แต่หลายคนทำผิดบ่อย ใบ้นิดนึงว่า ควรเขียน HCl ออกมาแบบนี้นะครับ เด็กๆทีนี้มาดูเฉลย 3C นะครับ 3C ทีนี้ข้อนี้ทุกคนจะ ยากนิดหนึ่งยากนิดหนึ่งเนาะยากนิดหนึ่ง อันดับแรกให้ assign lone pair electron นะครับ ของพวก hetero atom ไว้ก่อน เดี๋ยวจะย้ายตัวนี้ขึ้นไปบนนี้เนาะ แบบนี้นะคำถามแรกตัวไหนเป็นนิวคลีโอไฟล์ เด็กๆวิธีการดูง่ายๆ ตัวเนี้ยมันเป็นกรดแน่นอนถูกไหมมันเป็น acid แน่นอน acid ก็จะ Lewis acid เนี่ยเดี๋ยวถ้าใครเรียนในบทที่ 6 มาแล้วเนี่ยEP ที่ 6 มาแล้วก็จะรู้ว่ามันจะแปลงไปเป็นอิเล็กโทรไฟล์เนาะ ตัวนี้ จะทำหน้าที่เป็นนิวคลีโอไฟล์ได้ดีที่สุดในกรณีนี้ นะคะทีนี้หลายคนมาถามว่าอาจารย์ตัวข้อนี้อาจารย์มาบอกว่ามันเป็นนิวคลีโอไฟล์แต่ข้อก่อนหน้านี้อะไรนะอาจารย์มาบอกว่าเป็นอิเล็กโทรไฟล์เดี๋ยวมันก็เป็นอิเล็กโทรไฟล์เดี๋ยวมันก็เป็นนิวคลีโอไฟล์มั่วหรือเปล่าเด็กๆคืออย่างนี้ เราจะเปรียบเทียบในกรณีที่มันอยู่ในสถานการณ์เนี้ย มันอยู่ในสถานการณ์เนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็นอะไร บางคนไปใช้ความจำมันจะผิดเลยถ้าบางคนไปจำว่าอ๋ออันนี้เป็นอิเล็กโทรไฟล์เท่านั้นอิเล็กโทรไฟล์เท่านั้นอิเล็กโทรไฟล์เท่านั้นผิดเลยศูนย์ตกเลยไม่ได้หนูจะต้องค่อยๆเปรียบเทียบทีละข้อ ทีละ คู่ของมัน นะครับอ่ะสมมุติตัวเนี้ยถ้าในกรณีเนี้ย HCl มันเป็นกรดมันให้อิเล็กตรอนไม่ได้มันให้ไม่ได้เลยถูกไหมมันให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นอิเล็กโทรไฟล์ได้อย่างเดียว ถูกไหมถ้าตัวเนี้ยเป็นอิเล็กโทรไฟล์แล้วอะตัวเนี้ยมันก็ควรจะเป็นนิวคลีโอไฟล์ โอเคไหมเอ่ยอ่ะ อาจารย์เลยเอาข้อเนี้ยมาไว้สุดท้ายเนาะให้หนูลองดูเวลาเขียนกลไกเขียนเหมือนเดิมเขียนเหมือนแบบที่3ตรงนี้เลยคิดซะว่าเหมือนเป็นนิวคลีโอไฟล์มา abstract โปรตอนแบบนี้เลยนะ อ่ะ หนูก็เขียนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยววิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้ว อิเล็กตรอนที่อยู่ในพันธะตรงนี้ก็เด้งขึ้นไปที่คลอรีนอะตอม นะครับ เดิมมีคู่โดดเดี่ยว อยู่ 4 อิเล็กตรอนบนออกซิเจนอะตอมก็เขียนไปเหมือนเดิม ไม่ต้องซีเรียส คิด formal charge ทุกคนไปคิด formal charge นะ ออกซิเจนตัวนี้เลยติดประจุบวก อิเล็กตรอนเดิมที่มันอยู่ในพันธะเนี่ยมันเด้งขึ้นไปที่คลอรีนอะตอมเนี่ย เด็กดูนะ อันนี้เป็นของเดิมนะ อันนี้เป็นของเดิม สีแดงที่อาจารย์เขียนตรงนี้คือของใหม่ คลอรีนตรงนี้ คลอไรด์ตรงนี้เลยติดประจุลบ